สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเขียนเว็บด้วยภาษา HTML เบื้องต้นนะครับ ย้ำว่าเบื้องต้นนะครับ อย่างแรกครับ ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ผมนายณพดลหินอ่อน ระดับชั้น ปวช หนึ่ง แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยการอาชีพหนองกรุงศรีนะครับ อย่างที่บอกไปข้างต้น ผมจะมาสอนการเขียนเว็บด้วยภาษา HTML เบื้องต้นนะครับ อย่างแรกเข้าไป มันต้องมี Notepad นะครับ ใช้ Notepad HTML มันก็ง่ายๆครับ มันจะมีหัวข้อหลักของมัน แล้วถ้าเราเขียนเว็บด้วย HTML เราต้องเริ่มต้นด้วย HTML นะครับ ลงมา ก็จะเป็นส่วนหัวนะครับ head นั่นเอง ทำตามผมนะครับ หัวครับ ต่อไปก็จะเป็นชื่อตรงแท็บนะครับ ชื่อ title bar นะครับ ครับ นี่เราก็จะเขียนเป็นหัวข้อมันนะครับ อะไรก็ได้ครับแต่ผมยกตัวอย่างเป็น HTML นะครับ HTML สำคัญในการปิดต้องมี slash ปิดด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ตามด้วยถ้าเราก็ต้องปิดนะครับ ปิดหัวมัน ปิดหัวข้อมันนะครับ ส่วนต่อไปก็เป็น body นะครับ คือเนื้อหาของมัน ที่เราจะกรอกเข้าไป ก็เริ่มนะครับ เขียน งั้นผมจะเขียน เป็นการแนะนำตัวผมเองนะครับ
เปล่าครับผมเธอขอโทษทีแซม
อย่างนี้นะครับ ก็เช่นเคยครับ ก็ต้องปิดด้วย body ก็ต้องมี slash เหมือนเดิมครับ แล้วเราจะจบด้วย เปิดด้วย HTML เราต้องปิดด้วย HTML ครับ อย่างนี้นะครับ เซฟเลยครับ เราจะเซฟด้วยนามสกุล HTML นะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า ก็ได้อย่างนี้ครับ ลองกดเข้าไปดู มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมจะลองสอนเรื่องพวกใส่ background ใส่สีอักษรนะครับ ก็เข้าที่ body ครับ
แต่จำคำอธิบายมันได้
อันนี้ก็จะเป็นสีของฟอนต์ คือสีเฉพาะตรงที่เราจะเขียนนะครับ คือไม่ใช่ทั้งหมด อย่างนี้นะครับ ต้องพิมพ์ตามนี้นะครับ ส่วน F F F นี่ศูนย์ศูนย์นี้อันนี้เป็น เอ่อ มันจะเป็นโค้ดสีนะครับ ซึ่งมันมีเยอะมาก แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะครับ สี ชุดหัวข้อเราจะเป็น HTML นะครับ ก็เช่นเคยครับ ปิดด้วยฟอนต์ครับ เดี๋ยวเราก็เซฟมาดูกันนะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ HTML สีแดงครับ ครับผม อย่างต่อไปที่ผมจะสอนก็คือการใส่ background นะครับ background ของเว็บเรานะครับ เหมือนเดิมครับ body เหมือนเดิมครับ background ก็ บี จี ครับ บี จี color ครับ เหมือนเดิมครับ สูตรเหมือนเดิม sharp นี่ก็เป็นเหมือนเดิมครับ เป็นโค้ดสีนะฮะ ครับ แล้วก็มาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่า จะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับผม อันนี้อย่างสุดท้ายที่ผมจะสอนก็คือ เราจะเปลี่ยนตรงนี้ครับ นี่ เปลี่ยนอักษรสีอย่างนี้ คือมันจะเป็นหมดเลยครับ มันเลยไม่ต้องไปเขียนแบบ จะเป็นทั้งแผ่นเลยฮะ ถ้าเราจะเขียนทำอย่างนี้ โดยการเราเหมือนเดิมครับ body นี่ครับ เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็จะเป็นสูตรของมันนะครับ เดิมนะครับ ก็ก็จะมาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็เซฟมันไป อย่างนี้นะครับ นะครับ สวยไหมครับ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ครับอ๋อ อันนี้ผมลืมนะครับ ลืมตรงนี้ครับ มันผิดพลาดไปตรงนี้เดียวครับ ตรงนี้นะครับ มันต้อง มันสูตรมันต้องเป๊ะจริงๆนะครับ ถึงจะทำได้ กด เอฟ ห้า นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ครับ แล้วจะมีตัวใหญ่ครับ ที่ผมจะมาสอน ตัวใหญ่นี่ <coughs> ครับ ตรงเราจะ มันก็อยู่ที่เราจะทำให้เป็นตัวใหญ่ตรงไหนครับ อย่างผมจะเอาเป็นหัวข้อ HTML ตรงนี้นะครับ ตัวใหญ่นี่เป็น เอช วัน ครับ แล้วเราก็จะปิดด้วย slash เอช วัน ครับ เรามาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากนะครับ ผมก็จะมาสอนแค่เบื้องต้นจริงๆครับ เบื้องต้นครับ นี่ฮะ ก็ทั้งหมดนี้ก็มีอยู่แค่นี้ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ